ครับผมท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับท่าน ขอบคุณทุกแนวทาง ทุกข้อมูลที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำเป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยขอบคุณมากเลยคลิปนี้แนวทางนี้ครับ ก็เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่งกรกฎาคมเราไปชมกันเลยเจ้านี้ เราไป ชมกันเลยครับท่าน เจ้านี้เจ๊น้อยเนาะฝากมาวิ่งเจ็ดหนึ่งตัว ฝากมาคู่เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ต่อมาครับเจ้านี้สิบบนชน K สิบสาม อดีตที่แล้วผ่าน ศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดสรุปแล้วผ่านเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ฟังมาเจ็ดสามสี่ห้าเจ็ดสามสี่ห้า แนวทางใหม่นี้ก็โชนแค่สี่ตัวสิบบน เจ้านี้ครับ ฟังมา แนวทางหน่วยบนสี่ตัว สามหกแปดเก้า สามหกแปดเก้า อดีตที่แล้ว เก้าสองสี่ห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา สามหกแปดเก้าสี่ตัว ต่อมาครับใบนี้ครับมังกรเดียวดาย อดีตเก่าที่แล้วครับท่านสาม ศูนย์หนึ่งสี่สองห้า สรุปแล้วผ่าน ผ่านสามผ่านสามสิบล่าง ก็เป็นแนวทางของมังกรเดียวดายแนวทางใหม่นี้ครับไปชม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาแนวทางเด่นสิบล่าง วี หก ศูนย์ สาม หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง หก สอง แปด ฝากมาหกตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ย แนวทางเด่นหน่วยล่าง วี หก ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด สอง แปด สรุปแล้วผ่านศูนย์ สรุปแล้วผ่านศูนย์ แนวทางใหม่นี้ครับ เราไปชมกัน หนึ่ง ห้า สอง หก สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง หก สาม เจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา หกตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน ก็เป็นแนวทางเด่นบนเด่นล่าง ฝากมาเด่นบนหกสองห้าเจ็ดเก้า เด่นล่างศูนย์สองสามสี่หนึ่ง ก็เป็นแนวทางเด่นบนล่าง ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามต่อมาครับเด่นล่าง เจ้านี้ก็ฝากมา แปดเก้าศูนย์สี่ แปดเก้าศูนย์สี่ สี่ตัว อดีตที่แล้วหนึ่งสองสามหก เหนียวท่านใหม่นี้ก็ฝากมาแปดเก้าศูนย์สี่ ต่อมาใบนี้ครับหนึ่ง แนวทาง เต็มสอนอบน ฝากมาเต็มหนึ่ง เต็มสองเต็มสาม เต็มสี่เต็มห้า ฝากมาเต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสาม เต็มสี่เต็มห้า ก็ขอบคุณมากเลย ต่อมาครับใบนี้ เป็นแนวทางสิบหน่วย บนสี่ตัว หกเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปดเก้า อดีตที่แล้วสองสามสี่ห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหกเจ็ดแปดเก้า ก็ขอบคุณมากเช่นกัน มาต่อกันเจ้านี้หนึ่ง แนวทางสิบบน ฝากมาเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ฝากมาหกตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณทุกแนวทางที่แบ่งปันมา ชมต่อกันครับเจ้านี้ จัดศรีสะเกษ ฝากมาแนวทางของที่ ศูนย์เก้าศูนย์เก้า ก็เป็นแนวทางของที่สองตัวศูนย์เก้า อดีตที่แล้วก็ศูนย์เก้า แนวทางใหม่นี้ก็ของที่ศูนย์เก้าฝากมาอีกหนึ่งแนวทาง ชมต่อกันใบนี้ครับนะหนึ่ง ใบนี้ก็เป็นแนวทางเต็มรอสอนอ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ้าของแนวทางก็ฝากมา ห้าตัวห้าแต้ม อดีตเก่าที่แล้วก็ฝากมาแต้มหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็ผ่านแต้มเจ็ด ต่อมาครับใบนี้ครับมนุษย์ล่าฝัน น้ำนอง แนวทางหลักร้อย เด่นสามตัวรองสามตัว ฝากมาเด่นที่หกแปดศูนย์ รองห้าเจ็ดเก้าเด่นหกแปดศูนย์รองห้าเจ็ดเก้า ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่ฝากมา ต่อมาเลยเจ้านี้ครับคูณเมือนสีฝากมา สามสี่แปดสามสี่เจ็ดสามสี่เก้า เจ็ดสามหกเจ็ดสามแปดเจ็ดสามเก้า คู่สามหกสามเจ็ดสามเก้า สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับนะ ประเสริฐฝากมา คู่แปดสามเจ็ดเก้าหกห้าห้าหนึ่ง สี่ห้า หนึ่งสี่ ก็ฝากมาหกคู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาใบนี้ครับเนาะ ยาน ยานฝากมาคู่บนล่างสองคู่ สองเก้าสามเก้า สองเก้าสามเก้า ก็ฝากมาสองคู่เป็นแนวทางอดีตที่แล้วก็ผ่าน สามศูนย์ศูนย์สาม ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปันมา โดยตลอดโดยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม